วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องของอาหารที่จะทำให้เรานอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มที่แล้วก็ไม่หลับหลับตื่นตื่นกลางดึก
อ่า เราควรทำอะไรยังไงดีคะ
มีแปดอาหารที่ช่วยในเรื่องของการนอนหลับนะครับเพื่อให้หลับสบายตลอดทั้งคืนมาแบ่งปันกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่นี่นะคะในไลฟ์สดนี้เลยนะครับอาหารชนิดแรก
อืม คะ
กล้วย กล้วยเนี่ยกล้วยเนี่ยเป็นอาหารที่เราสามารถกินได้ตลอดเวลาเลย
กล้วย อืม
ใช่กินได้ตลอดวันเช้าก็ได้กลางวันก็ได้เย็นก็ได้นะครับบางก่อนนอน้ก็ได้นะคะเพราะว่ากล้วยเนี่ยอุดมไปด้วยวิตามิน
ก่อนนอนก็ได อืม
A นะคะวิตามิน บี หก บี สิบสอง วิตามิน ซี และแร่ธาตุต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุเหล็กฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแมกนีเซียมนี่สำคัญเลยนะแล้วก็คาร์โบไฮเดรตแล้วก็โปรตีนนะครับที่จะทำหน้าที่ช่วยในการพัฒนาของสมองนะครับและยังมีสารอินซูลินที่จะทำให้เราหลับสบายด้วย
อืมสำคัญเลยนะคะ อืม หลับสบายเนาะแล้วก็มีประโยชน์ด้วยเนาะทานกล้วยง่ายๆเลย
ใช่ มีประโยชน์ด้วยทานกล้วยก่อนนอนก็ได
สายที่ดูแลเรื่องรูปร่างแนะนำให้ทานกล้วยนะคะ
้ ใช
อาหารช่นิดแรกที่ทำให้เรานอนหลับพักผ่อนได้สบายหลับลึกนะคะ
ที่สองเป็นพืชตระกูลถั่ว
อ่ะเป็นถั่วนะคะ
นะครับ ใช่ก็คือแอลมอนด์นะครับแอลมอนด์เนี่ยเป็นเป็นพืชตระกูลถั่วแล้วก็สามารถกินได้หลายวิธีนะครับบางคนก็อาจจะอยู่ในเมนูของหวานบางคนเนี่ยก็อาจจะทานเล่นๆเลยก็ได้ใช่นะครับเป็นอาหารที่ช่วยในเรื่องของการนอนหลับ
ค่ะ อืม ทานเล่นเนาะ อ
ได้ดีมากๆเลยครับเพืราะว่า
มแอลมอนด์นะคะ
ในเมล็ดแอลมอนด์เนี่ยอุดมไปด้วยแมกนีเซียมนะครับที่ช่วยในเรื่องของอ่าทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยผ่อนคลายนะครับควบคุมการทำงานของฮอร์โมนอะดรีนาลีนนะครับผมแล้วก็เพื่อให้สมองเนี่ยผ่อนคลายแล้วก็ไม่ฟุ้งซ่าน
อุ๊ยดีจังเลย
อาหารชนิดที่สามนั่นก็คือปลาแซลมอนนะครับนะ
ว้าวปลาแซลมอน
ใช่ปลาแซลมอนเนี่ยก็หาซื้อได้ตามตลาดเลยนะครับตามซูเปอร์มาร์เก็ตได้เลยนะค่รับนะเนื้อปลาชนิดนี้นะครับก็จะมีวิตามินดีนะครับโอเมก้าสามนะครับที่จะช่วยให้ด้านการนอนหลับของเราเนี่ยพักผ่อนอย่างเต็มที่นะครับเนื่องจากอาหารสารอาหารทั้งสองชนิดนี้ก็คือวิตามินดีแล้วก็โอเมก้าสามเนี่ยจะส่งผลให้สารเซโรโทนินนะครับเพิ่มขึ้นซึ่งสารเซโรโทนินเนี่ยจะเป็นสารที่ส่งผลต่อการนอนหลับนะครับนะการรับประทานปลาแซลมอนเป็นมื้ออาหารเย็นนะครับก่อนนอนก็จะส่งผลให้เราเนี่ยหลับเร็วขึ้นแล้วก็หลับสนิทมากขึ้นนั่นเอง
ทั่วไป ค่ะ ใช อ่า อื ม ค่ะจะเป็นประเภทที่สี่คืออะไรคะวิชาการ
อันนี้ก็จะเป็นในในตระกูลของสมุนไพรอ่าเป็นชาคาโมไมล์
สมุนไพร อืมเป็นชา
อ่าบางคนเนี่ยรู้เลยว่าคาโมไมล์เนี่ยช่วยในเรื่องของการพักผ่อนอยู่แล้วนะครับแต่ตัวนี้เป็นชาคาโมไมล์นะครับที่มีฤทธิ์ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายนะครับทำให้นอนหลับสบายนะครับหลายผลวิจัยนะครับบอกว่าการดื่มชาคาโมไมล์เนี่ยจะช่วยให้การพักผ่อนได้ดีขึ้นนะครับนะนอนหลับสบายหลับสนิทนะชนิดที่ห้าละ
อ่า ชนิดที่ห้าทุกคนฟังดีๆ
อ่า ใช่ชนิดที่ห้าก็คือไข่ต้ม
เป็นไงไข่ต้ม
อ่าไข่ต้มทำให้นอนหลับสบาย่ยังไง
ทุก ใช คุณคิดว่าคุณจะทานแค่ตอนเช้าเหรอ
อืม
ไม่ใช่ คือตอนมื้อก่อนนอนก็ได้นะคะทุกคน
มื้อก่อนนอนก็ได้
ไม่ทำให้น้ำหนักเราเนี่ยเพิ่มขึ้น
ใช่นะครับใครนะครับที่ชื่นชอบในการทานนะครับไข่แนะนำเป็นไข่ต้มเลยนะครับก่อนนอนได้เลยนะครับใช่
ไข่ ใช่ไหมหนึ่งถึงสองฟองได้ไหมคะ
ใช่ใช่หนึ่งถึงสองฟองได้หรือเอ่อครึ่งฟองก็ยังได้เลยนะครับ
อื ม ครึ่งฟองใช่ไหม
ใช่ตามที่เราต้องการเลยก็คือทำให้มันอยู่ท้องของเรานั่นเองนะครับนะสามารถช่วยในเรื่องของการนอนหลับได้ง่ายขึ้นนะครับจากอาหารชนิดที่หกนะครับเป็นอาหารที่เอ่อได้มาจากธรรมชาติเลย
อ่า อ่า
นะครับ
อาหารธรรมชาติ
ใช่ก็คือน้ำผึ้งนั่นเองนะครับน้ำผึ้งเนี่ยเป็นคุณสมบัติจะมีคุณสมบัติช่วยทำให้ สมองปลอดโปร่งคลายเครียดนะครับนะน้ำผึ้งเนี่ยมีกลูโคสนะครับที่จะช่วยให้เราเนี่ยนอนหลับได้เนื่องจากกลูโคสเนี่ยจะทำให้ไปกดระดับฮอร์โมน
ค่ะ นะ น้ำผึ้งนะ
โอเรนซินนะครับฮอร์โมนโอเรนซินเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยตื่นตัว
อืมอ๋อ
อ่ะ น้ำตาลหรือกลูโคสเนี่ยก็เลยจะไปช่วย
อ๋อคือทานได
กดความรู้สึกนั้นนะครับทานได้แต่ไม่ใช่ทานเยอะนะ
้ แล้วจะทานยังไงคะสำหรับน้ำผึ้งเนี่ยแนะนำพี่ๆหน่อย
ช้อนหนึ่ง
อ่ะช้อนหนึ่งทุกคน
ใช่อาจจะเป็นแบบ
เพียวๆเลยหาซื้อง่ายมากทุกวันนี้
หาง่ายมาก
อ่ะ
ช้อนชา
ช้อนชา
อ่าหรือชงในอ่าน้ำอุ่น
น้ำอุ่นเนาะ
ได้แล้วก็ดื่มก่อนนอนได้อาหารชนิดต่อมานะครับนมนั่นเองอ่า
อืม อ่ะนมนะคะ
คุณพ่อคุณแม่หลายคนนะครับให้ลูกเนี่ยดื่มนมก่อนนอนนะครับนอกจากจะมีอ่านมนอกจากจะมีแคลเซียมแล้วยังมีโปรตีนในนมอีกด้วยนะครับช่วยในเรื่องของ
ใช่ค่ะใช่ แคลเซียม อืมดื่มนม
เรานอนหลับได้อย่างเต็มที่นะครับอาหารชนิดสุดท้าย
อ่าประเภท
อาหารชนิดสุดท้ายนั่นก็คือผลิตภัณฑ์หาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะไรที่แบบมีส่วนผสมของ
แมกนีเซียมกาบา
แมกนีเซียมกาบาหรือว่าเป็นแบบ L-carnitine แบบนี้อ่าสามารถทานพวกนี้ก่อนนอนได้เป็นพวกอาหารเสริมนั่นเองนะครับซึ่ง
ค่ะ อ่ะค่ะ
จะทำให้เราเนี่ยหลับสบายยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาหลับยากๆนะครับตื่นๆกลางดึกนอนไม่ได้คุณภาพนะครับหรือมีความเครียดในการนอนนะครับอ่า
อ่าใช่
แนะนำนี่เลย
โอเคี
น่นั่นก็คือชัวไนท์
ชัวไนท์
อ่า
ชัวไนท์
ชัวไนท์นะครับ
คืออะไร
คือผลิตภัณฑ์ที่จะทำให้คุณหลายๆคนเนี่ยไม่ต้องไปหาอย่างอื่นกิน
อ่ะ
กินแค่ชัวไนท์วันละหนึ่งแคปซูลสำหรับคนที่มีปัญหานอนหลับหลับตื่นๆกลางดึกบ่อยๆนะครับกินสองแคปซูลได้นะกินก่อนนอนแค่สามสิบนาทีแค่นั้นเองนะครับกินก่อนนอนแค่สามสิบนาทีแค่นั้นเองนะครับการนอน
ค่ะ ทานแล้วนอนเลยได้ไหม
ทานแล้วนอนเลยก็ได้
ก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้เหมือนกันแล้วประมาณอีกสามสิบนาทีเราเราก็จะรู้สึกง่วงอ่าแล้วก็ตัวนี้จะทำให้เรา
อ๋อใช่
รู้สึกว่าหลับสนิทมากขึ้นนั่นเองนะครับตื่นมาไม่ปวดหัว
อ่า
ไม่เวียนหัวนะครับสดชื่นไม่อ่อนล้าด้วยนะครับอืม
สดชื่นสดใส อืม นอนหลับลึก
นอนหลับลึกใช่ตัวนี้นะครับนี่
ผ่อนคลายนะคะทุกคนนะ จะเป็นแบบแคปซูลแบบนี้นะคะ
เป็นแคปซูลแบบนี้เลยนะครับ
แบบนี้นะ
ใช่